สวัสดีครับ อีสานหว่านสะครับ ครับ มื้อนี้มาเก็บใบกระถินครับ ข้างฮั้วเลยครับ มันฮกครับ เดี๋ยวเก็บไปหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ครับ ได้มาแล้วครับ กำหนึ่งครับ สิเอาไปให้ปลาครับ สิเอาไปเลี้ยงปลาครับ นี่ครับ บ่อปลาครับ บ่อปลาดุกครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบกระถินครับ มื้อนี้มาให้ปลาลองเบิ่งครับ นี่ครับ โยนลงไปเลยครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ขึ้นมาตอดกินแล้วครับ สังเกตน้ำครับ ทีแรกก็บ่ฮู้หรอกครับว่าปลาดุกมันกินใบกระถินคือกันครับ นี่ไปเห็นในยอดนะครับ นี่ครับ ข้างๆ ริมบ่อนะครับ เห็นปลาดุกมันไปตอดครับ ก็เลยว่า อ้าว มันกินนี่ครับ เลยมาลองให้กินครับ ให้กินหลายเทื่อแล้วนะครับ แต่ก็บ่ได้แม่นว่าเฮาให้กินเป็นอาหารหลักครับ ให้กินเป็นอาหารเสริมครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันเข้าเดือนที่ 2 แล้วครับ งดอาหารครับ งดอาหารจาก 3 มื้อเป็น 2 มื้อครับ ให้มื้อละสองเทื่อครับ ให้เช้าเทื่อหนึ่งครับ แลงเทื่อหนึ่งครับ เพราะว่าทีแรกว่าจะเลี้ยงจัก 2 เดือนกว่า เบิ่งแล้วก็น่าจะเลี้ยง 3 เดือนพู้นละครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบครับ ปลาดุก 1,000 โตมันก็อยากแคบอยู่ครับ น้ำก็เปลี่ยนสีครับ นี่ก็ถ่ายมา สูบออกมาเทื่อหนึ่งแล้วครับ สูบน้ำออกเปลี่ยนน้ำแล้วครับ ก็มีสี เปลี่ยนสีจักหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับ ปลาดุกมันมักเล่นตมอยู่แล้วครับ เพราะพื้นที่เขาจำกัด ให้สังเกตได้ครับ กินดีครับ แป๊บเดียวนะครับ สังเกตจากใบที่มันหล่นครับ ที่มันลอยออกมานะครับ ปลาดุกมันกัดครับนะครับ มันแยกออกมาเป็นใบเป็นใบนะครับ ที่ลอยขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมให้ช่วงเที่ยงครับ ช่วงเวลาเที่ยง เพราะว่าอาหารเขาให้เช้ากับแลงครับ สองมื้อ เช้ากับแลง ตอนเที่ยงมันก็ให้เป็นอาหารเสริมครับ พอเห็นมันกินดี เฮาก็เอาให้กินครับ ลดต้นทุน ลดค่าอาหารไปอีกมื้อนึงครับ น้ำมันก็สิบ่ค่อยเสียปานใดครับ เพราะว่าเฮาให้เป็นสองมื้อแล้ว ช่วงแรกให้สามครับ เดือนแรกนั้นบ่ว่าแล้วครับ เดือนแรกผมให้สี่ครั้งครับ มื้อหนึ่งผมให้สี่เทื่อครับ เพราะว่าต้องการให้มันใหญ่เร็วครับ เพราะว่าปลาน้อยอันตรายครับ จักงูแน่ จักกบแน่ครับ มาจอบมาซอมอยู่ครับ แต่ละมื้อ กลางคืนมาส่องไฟเบิ่ง ทั้งตากบตางูครับ ผมก็เลยให้มื้อละสี่เทื่อครับ เพราะว่ามันบ่มีปัญหาหยัง น้ำมันก็บ่เสียครับ มันเป็นปลาน้อยอยู่ครับ มันก็คะแนนกินครับ บ่ย้านเปลืองอาหารครับ คะแนนปลากินครับ ตราบใดที่ปลากินก็แสดงว่าปลามันใหญ่ครับ ถ้าปลาบ่กินอาหารแล้วมีสิทธิ์ขาดทุนแน่ๆ ล่ะครับ ลมแฮงครับ มื้อนี้ครับ เข้าเดือนพฤศจิกาแล้วครับ เข้าสิได้เกี่ยวแล้วครับนี่ ลมแฮงครับ อากาศเปลี่ยนครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเวลาให้อาหารคือกันครับ บ่อปลานิล ผมให้เป็นพวกไอ้ใบกล้วยครับตัวนี้ครับ เพราะว่าหอยเชอรี่ผมปล่อยไว้ในบ่อนี้เลยครับ ให้ใบกล้วยครับ กินดีครับ หอยเชอรี่ก็ได้ครับ สำหรับปลาดุกนี่ผมให้ใบกระถินครับ ใบกระถินกับใบมันครับ ใบมันสำปะหลังก็กินคือกันครับ ผมบ่ค่อยให้หลายครับ ใบมันมันมียางครับ ก็เลยบ่ค่อยอยากให้มันกินปานใด ก็โดนๆ ให้เทื่อนึงครับ แต่ใบกระถินนี่ ถ้าว่างผมก็เอาให้ครับ มื้อสองมื้อ กระถิน เห็นยอดกระถินงามผมก็หักให้ครับ เป็นอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ สังเกตแล้วครับ แย่งกันตอดบุ้มบับบุ้มบับแล้วครับ เอาให้ตอนไหนกินตอนนั้นครับ ช่วงกลางคืนผมมาส่องไฟเบิ่ง ผมว่างก็หักมาให้ครับ กินคือกันครับ นี่ผมเอาง่าไผ่ครับ กิ่งไผ่ลงไว้ครับ เพราะว่าปลามันใหญ่แล้วครับ ป้องกันขี้ขโมยจักหน่อยครับ ผมว่าย่างมาพ้อแหหว่านสระลงแล้วครับ บ่มีไม้มีตอกครับ อันนี้กันไว้จักหน่อยครับ กันไว้เพื่อความเกรงใจครับ คือสิบ่มีไผมาลักหรอกนะครับเนาะ นี่ครับ กินดีคือกันครับ สังเกตครับ แป๊บเดียวครับ เหลือแต่ง่าแล้วครับ ใบเบิดแล้วครับนี่ ใบเหี่ยนเบิดแล้วครับนี่ ใบลอยเบิดแล้วครับเนี่ยครับ ใบน้อยนี่เป็นใบมันกัดครับ ลอยเต็มครับ วิธีนี้ก็ซ่อยลดต้นทุนลงจักหน่อยครับ เป็นอาหารเสริมให้ปลาดุกครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ